จริงแล้วผมก็อยากถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายพี่ต้อยถ่ายวีโอไว้ให้ผมด้วยนะอันนี้เป็นเคสผมเองนะผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะผู้ใหญ่อะเวลานั่งแล้วให้รดน้ำเนี่ย การนั่งเนี่ยเท่ากับลำบากนี่โน้มตัวมาก็จะลำบากตอนแก่ด้วย
ไง
ใช่มันเป็นเคสผมรู้มามีความนอนได้ไหม
นอนยังไง
นอนตรงนั้น
อ๋อ เอาหมอนป่ะ
ฮะหมอนได้ไหมเอานี้ก็ได้
ได้ใช่ไหม
ความนอนมาหาหน้าผม
อันนี้
แป๊บนึง
แจ๊ด อุดทำไมอ่ะ
เอ้าเขาเรียกว่าทำให้ตอนแก่เนี่ยทำให้เราสงบสุขไม่ต้องได้ยินเสียงใครไม่ต้องมีใครมาพูดไม่ต้องมีใครมาว่าอันนี้ก็เป็นเคส
อ๋อสบายดี
ใช่ใช่
นี่อุดด้วยเหรอ
อุดด้วย
อ๋อเดี๋ยวน้ำเข้าจมูก
ไม่ใช่ลมหายใจของเราเนี่ยเก็บเอาไว้ เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนแก่
โอเค
อันนี้ต้องเก็บเอาไว้ในตอนนี้เก็บไว้เพื่อหายใจต่ออันนี้ก็เป็นเคสด้วยพี่
อ้าวพดง
โอเค เดี๋ยวลดเลยนะ
เบิร์ด ขอเชิญพระเดชพระคุณหลวง
จะบ้าหรือไง
ผมบ้ารถอย่างนี้
รักคนนี้เหมือนอาจารย์คนหนึ่งเหมือนกัน
ไหนมาแล้วพี่นุ้ย
พ่อ